สวัสดีครับพี่โอนิติเทพช่องโอเคนิติเทพครับขณะนี้พี่โออยู่ที่เฮาส์สามย่านครับมาคุยถึงภาพยนตร์เรื่องล่าฝันเมืองเดือดหรือชื่อภาษาอังกฤษไม่ใช่อังกฤษมั้ง <laughs> Abang Adik วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวครับขอต้อนรับพี่หนุ่มปรเมศเชิญครับนี่ครับพี่หนุ่มปรเมศนี่ยินดีต้อนรับพี่หนุ่มปรเมศครับ
สวัสดีครับ
เราสองคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาบัง
อดิกนี่นะฮะเราสองคนเนี่ย
นี่
คือมันมันปอกปอก <laughs> เป็นเป็นสัญลักษณ์สำคัญของเรื่องนี้มากๆเป็นไงพี่หนุ่มดูแล้วอบอุ่นไหมเอ้ยเราแหม
มัน
ใบไปเลยนะ
มันอบอุ่นไหม มันก็อบอุ่นในมุมหนึ่งแล้วมันก็สะท้อนในมุมเหงาๆอีกมุมหนึ่ง
ครับ
ครับ
ก็ก่อนอื่นพี่โอก็จะขอพูดถึงเรื่องนี้คร่าวๆนี่เป็นหนังจากประเทศมาเลเซีย
เอ้ามาเลยเลยเหรอเนี่ย
นะครับ มาเลผสมไต้หวัน
อื
คือทุนสร้างไต้หวันไต้หวันมาเลเซียผสมกันและจะบอกให้ว่ามันเป็นหนังที่เปิดโลกมาเลเซียพี่โอมากความยาวไม่มากเลยนะแต่รู้สึกเหมือนเหมือนแบบยาวรู้สึกว่าในข้อมูลจะว่าความยาวหนึ่งชั่วโมงห้าสิบนาทีนะครับแล้วก็คะแนนที่ได้เนี่ยจะอยู่ในระดับแปดเต็มสิบโดยเฉลี่ยนะพี่หนุ่ม
ม อืม
แล้ว แล้วเรื่องนี้ไปกวาดรางวัลจากทั่วโลกมาแต่สองคนนี้ดูเหมือนจะเป็นนักแสดงชาวเชื้อสายจีนครับชื่ออูคังเหรินคนนี้นะครับเป็นพี่
โอ้ข้างหลัง
เป็นคนใบ้พูดไม่ได้ในแสดงเอ๊ะอันมีเรื่องถามพี่หนุ่มอ่ะเป็นสายละครเวทีการแสดงแบบใบ้อย่างเงี้ยเขาเรียกโมโนล็อกป่ะ
โน่ครับ อืม
ใช่ไหม
น่าใช่อ่ะผมอยากผมอยากเล่นอย่างนี้มากนะ
เออ เขา เขา
ไม่ต้องมีบทไม่ต้องอะไรเป็นความรู้สึกแต่มันสะท้อนเรื่องราวออกมาได้
ไม่ มันไม่มีไม่มีบทพูดเป็นหนังที่พูดน้อยมากดิน
มีพี่โอ
ดินอะไรเสียง
มันไม่ใช่ว่าไม่ไม่มีบทพูดมันคือภาษามือ
มันมีภาษา มันมีภาษาของมัน
และภาษามือเนี่ยก็คือตัวของบท
ครับอืมอ๋อ
มันคือภาษามือคือเสียงของบท
เออนะครับ
มันคือบทอ่ะมันคือต้องใช้แต่เดี๋ยวถ้าเป็นใบอีกอย่างหนึ่งอ่ะคือไม่ต้องใช้ภาษามือไม่ต้องอะไรเล่นแต่อารมณ์ไปนี่อย่างเดียว
เออเข้าใจแล้ว
แต่อันเนี้ยเขาจะต้องมีภาษามือด้วย
อืม
แล้วก็ซีนอารมณ์ inner ที่ออกมาโอ้โหซึ่งมันลึกนะเขาเล่นดีมากเลยนะผมชอบนะ
อืม
แววตรงแววตาอารมณ์
แล้ว อ่ะตัวน้องครับตัวน้องชื่อแจ็คตันครับ
เฮ้ยไอตัวน้องผมถึงเป้อารักษ์ว่ะมันมีเขาของเป้อารักษ์
มัน มันเท่มาก
ใช่
มันเท่มากคือถ้าตามเนื้อเรื่องเนี่ยสองคนเนี้ยเขาเขาเขาคิดว่าเขาคิดไปเองว่าเขาเป็นพี่น้องกันตั้งแต่เด็กซึ่งเป็นกำพร้าทั้งคู่เกิดเหตุอะไรไม่รู้เราเข้ามาดูไม่ทันนะครับหนังฉายตั้งแต่ทุ่มกว่าๆก็ก็อยู่กันมาอย่างเงี้ยสองคนพี่น้องโดยที่ไม่มีใบสัญชาติเป็นบุคคลไร้สัญชาติถึงจะมีใบเกิดรู้สึกว่าตอนต้นเรื่องพี่โอจะทันว่าตัวน้องมีใบเกิดแต่น้องก็
อื ม อืม
เป็นคนที่แข็งแรงมีทุกอย่างสมบูรณ์นะครับแต่ก็เนื่องจากว่าได้รับการดูแลจากตัวพี่มาตั้งแต่แรกเขาก็เลยมีกันอยู่เท่านี้แล้วก็ดูแลกันไปเท่านี้สองคนนี้ไม่เหมือนกันนี่เป็นพี่น้องที่ตัวพี่เนี่ยเป็นคนดีขยันขันแข็งทำมาหากินแต่ตัวน้องนี่ออกแนวมิจฉาชีพนิดนึงนะครับ
ก็คือลุยๆหน่อยห้าวๆหน่อยคนดีกับอันนี้
อ่ะ ประมาณนั้น แล้ว
ใช้มิติสองมิติเทาด้วย อยู่ในมุมเทาๆยังเขาไม่ได้อยู่แค่สองคน
อืม ครับ เขามี
เขามีอีกคนหนึ่งที่รักเขา
อ่าครับก็อยู่ในอพาร์ตเมนต์เก่าๆโทรมๆเดียวกันนะครับชื่อชื่อมันนี่ก็เป็นกระเทยนี่จะบอกว่าเป็นการเปิดโลกมาเลเซียพี่โอมากเพราะว่าพี่โอไม่คิดว่ามีกระเทยในมาเลเซีย
ใช่ครับ อามันนี่ อืมจะ
เพราะว่าพี่โอคิดว่ามาเลเซียเป็นประเทศ
เพศที่สามดีกว่านะ
อ่าพี่โอคิดว่ามันเป็นมาเลเซียเป็นประเทศที่มุสลิมล้วนปรากฏว่าไม่ใช่มีจีนมีพุทธมีคริสต์มีอิสลามมีครบทุก
อื ม
ครบทุกศาสนา
แต่ผมว่าเดี๋ยวนี้มีทั่วโลกแล้วนะพี่
ฮะ แล้วพี่โอเห็นว่าการ การเปิดโลกมาเลเซียของเราเนี่ยมัน มันค่อนข้างแปลกแตกต่างจากภาพที่เห็นคือในใจเนี่ยพี่โอไม่ไม่รู้จักมาเลเซียมาก่อนเราเคยดูหนังมาเลเซียพี่
ผมจำไม่ได้แล้วว่าเคยดูหรือเปล่า
พี่โอเคยดูหนังมาเลเซียเป็นหนังสยองขวัญของพี่ก้องล่า
อืม
พี่ก้องล่าแต่ว่าอันนั้นอ่ะเป็นมาเลเซียที่บ้านรวยแล้วก็เป็นมีฝรั่งมาเกี่ยวข้องชื่อเรื่องฝรั่งเส้นผีนะครับ
อืม อืม อ๋อก็เคยดูแล้วนี่
อ่านั่นแหละแต่ว่าเรื่องนี้มันแตกต่างกันไปเรื่องนี้เป็น ชนชั้นล่างลงมา
อืม
ชนชั้นล่างลงมาที่ปากกัดตีนถีบชนคนไร้สัญชาติคนกลุ่มน้อยในมาเลเซีย
สะท้อนอีกมุมหนึ่งของเมืองเขา
อีกมุมหนึ่ง ที่ตอนแรกเนี่ยก็เข้าใจว่าถ้าเรามาแล้วเราจะดำดิ่งรู้สึกว่ามาเลเซียเป็นประเทศที่ไม่น่าอยู่ไม่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แต่พอมาดูในเรื่องนี้ปรากฏว่ามาเลเซียก็เป็นดินแดนที่มีความยุติธรรมมีความรัก
มันเหมือนกันทุกที่นะผมดูแล้วนะ
เหมือนเหมือนเหมือนที่อื่น เนาะ
อเมริกาอ่ะอย่างอเมริกาเวลาถ่ายทอดก็ถ่ายแต่มุมเจริญแต่พอระยะหลังเริ่มมีมุมเห็นนะมุมเสื่อมโทรมเขามุมอันนี้เขาก็มีนะ
อืม พอ พอดูแล้วใช่ครับ
มันเป็นชนชั้น
เราก็เข้าใจเข้าใจว่าความยุติธรรมที่มาเลเซียยังมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ความรักใคร่กลมเกลียว
เป็นความเป็นอยู่
ทั้งคนทุกระดับมันยังมีอยู่
แต่กฎหมายเขาจะเฮี้ยบกว่านะเฮี้ยบกว่าบ้านเรานะ
อ่าอันนี้อันนี้รุนแรง
ผมว่าบ้านเราดีกว่านะใครว่าไงไม่รู้บ้านเรามันยังอารุ่มอร่วยอย่างไงนี่ไง
คือ ฮะ แล้วการถ่ายทอดอารมณ์ของตัวละครนี่สุดๆบางทีบางฉากบางตอนนะไม่ต้องใช้เสียงไม่ต้องพากย์ไม่ต้องพูดแบบ
อืม
มันอินตอนจบพี่โอไม่อยากให้จบเลยอะ
อืมหนังมันต้องมีตอนจบ
ครับ อ่ะ ก็สรุปว่าเราคุยกันแบบไม่ได้สปอยเลย
อืม
เพราะว่ามันมีเรื่องราวที่พลิกผันที่ทำให้ ทำให้เราตกใจอยู่พอสมควร
ครับ
นะครับพี่หนุ่มให้เรื่องนี้กี่คะแนน
เรื่องนี้อ่ะด้วยความ มันเป็นหนังอินเกี่ยวกับชีวิตผมให้ไปแปดแล้วกันครับ
อืม
ตามครับ
พี่โอ พี่โอขอให้เพิ่มจากพี่หนุ่มนิดนึงนะครับพี่โอให้ให้เก้าเต็มสิบ
ครับ ครับผม
พี่โอให้เก้าเต็มสิบจะหักตรง ตรงที่เนื้อเรื่องไม่ได้อย่างใจ เพราะเราลุ้นไปอย่างหนึ่งเราเราเราไม่ได้อย่างที่เราต้องการ
อืม
เราก็รู้สึกว่าทำร้ายจิตใจของเราพอสมควรนะครับ
ครับ
แล้วอีกประการหนึ่งมันเหมือนกับ ตัวเด็กตอนเด็กมันน่ารักเกินไป
อืม
ตอนเด็กมันหน้าตาเป็นเด็กจีนมากเลยครับพอตอนโตขึ้นมาหน้าอย่างเงี้ย แต่แต่เขาก็แสดงดีนะพี่โอพี่โอชอบสรุปว่าพี่โอชอบเรื่องนี้มากๆ ก็เชียร์ให้มาดูกัน น่าจะมีที่เฮาส์สามย่านไม่รู้เหมือนกันว่ามีเมเจอร์หรือ
อ๋อครับ
หรืออะไรนะ เอส เอฟ หรือเปล่าครับ ก็ ไงก็ต้องขอบคุณเฮาส์สามย่านที่ ให้เราถ่ายคลิปตรงนี้ แต่ว่า
ใช่
ความจริงแล้วเนี่ยเมื่อกี้เขามาเตือนนิดนึง เราควรจะยกป้ายนี้ไปตรงที่ว่างๆ
อืม
เพื่อที่จะได้นั่งคุยกันสบายๆ
แล้วป้ายเรา
เราก็ เออเราก็เห็นว่าป้ายอยู่ตรงเนี้ยนะครับอืม ไม่ไม่อ่านี่ครับฉายวันที่ สิบหก พฤษภาคมนะครับ ก็ ไปชมกันให้ได้ขอนอกจากขอบคุณทางเฮาส์สามย่านก็ขอบคุณทางสหมงคลฟิล์มเป็นคนเชิญมา
เฮ้ยสหคนฟิล์มเชิญมาเลยเหรอพี่
สำหรับเรื่องนี้ใช่ครับ
อืม
อ่า ก็ สรุปแล้วพี่โอ ชอบมากๆ ก็ไม่คิดว่าเราจะได้ดูหนังที่ดีขนาดนี้ ตอนแรกดูอย่างเงี้ยชื่อเรื่องภาษาไทยล่าฝันเมืองเดือด เราคิดว่าเป็นหนัง แอคชั่นอาชญากรรมประมาณพวกเอ่อ Red Life ที่กล้องอะไรนะก๊อตจิรายุเล่นอะไรประมาณนี้นะครับ คือแสดงให้เห็นของสังคมเสื่อมโทรมแล้วชีวิตต้องสู้ปากกัดตีนถีบเจอแก๊งอันธพาลอะไรประมาณนี้ปรากฏว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นเลย มัน จะบอกว่าเรื่องมันหนักกว่าที่เราเข้าใจก็ว่าได้ แล้วพี่หนุ่มคาดตอนแรกพี่หนุ่มก็คาดไปอีกแบบหนึ่งใช่ไหม
ไม่ผมดูจากโปสเตอร์แล้วอะอ่ะผมจะดูว่ามันมันเดือดทำไมมันใช้ชื่อล่าฝันเดือดก็คือมันมีความฝันความอะไรมัน
อันนี้ก็ต้องคิดว่า
แล้วก็ไปลุ้นว่ามันอ่ะพอมันจะไปจุดที่ว่าอับแล้วอะมันจะมีพลิกผันอะไรยังไงอะอ๋อไม่มันก็คือ
มันมีพลิกพลิกอยู่นะ
มันก็จะดำเนินไปกับชีวิตเพราะผมดูหนังดิบๆกว่านี้มาเยอะแล้วไงอย่างหนังของอะไรอะ
แต่
ของฟิลิปปินส์เนี่ยอะไรที่มันมันอยู่ในคุกแล้วมันแหกหรืออะไรอ่ะหรือว่าหนังอินโดอ่ะ
ครับ อืม อืม
อ่าผมนึกว่าเดี๋ยวมันจะไปถึงแตะไปถึงตรงนั้นแต่มันไม่ถึง
อืม
แล้วเรื่องมันมันแช่แช่ภาพมันมีความเหนืดหน่อย
ครับ
ผมมีจะหลับเหมือนกันนะบางตอนผมก็เลยหักคะแนน
อ่า มันมันไม่เชิงเป็นผจญมันไม่เชิงเป็นหนังผจญภัยแอคชั่น
อ่าผมก็เลยหักคะแนน เพราะว่าผมเคย
ฮะมันดราม่ามาก
ผมไปอยู่กับ เวลาทำละครเลยผมจะอยู่กับสังคมพวกนี้ไง จะเป็นพวกที่ว่า ไม่มีบัตรไม่มีอะไรที่แอบมาทำงานอ่ะพวกพม่าพวกอินเดียพวกอะไรเงี้ย
อืม ครับอันนี้ก็ในเรื่องนี้ก็มีพม่าด้วย
อ่าผม ผมก็เลย ดึงตัวเองเข้าไปอยู่กับในในในบทอันนี้ ซึ่งบางอันพอเขาไปแตะแตะแตะไปแล้วอ่ะมันมันเหมือนยังไม่สุดอ่ะพอเราจะไปถึงจุดนั้นแล้วปุ๊บมันก็หลุดแล้วมันก็ออกออกมา อย่างไอตัวหนึ่งที่ว่าลูกน้องมันโดนนักเลง
ครับ
เป็นอ่าอันนั้นก็จะเป็นทางผิวสีอีกอันหนึ่งที่อยู่ในชนชาตินี้จะเป็นจีนใช่ไหม
ครับ
แล้วก็จะมีของฝ่ายของแขก
มีจีน อ่า มีแขก
อ่าที่มาไล่เลยอะไรกันพอไล่ตรงนู้นปุ๊บมันก็ไม่ต่อเนื่องตรงนี้ว่า
มี มี
เอามันจะตามหรือเหตุการณ์มันยังเป็นไงต่อมันก็
อ่าเหมือนกับไอ้กลุ่มนั้นหายไปเลย
มันก็ตัดตรงนั้นทิ้งไปเลยใช่
อ่าก็คือมีทั้งมีหลายสัญชาติ
มันก็ไม่ไม่ไม่มีความต่อเนื่อง
แล้วก็มีหลายศาสนา
ผมก็เลยให้แค่แปด
มีหลาย หลายครอบครัวอยู่ในนี้ ก็หนังเน้นไปที่ความสัมพันธ์ของสองพี่น้องและเราก็เป็นผู้ที่เชื่อในเรื่องความสัมพันธ์ของพี่น้อง
อืม
ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่สายเลือดเดียวกันจริงๆ ก็ตามนะครับ ความผูกพันแบบนี้มันมีจริงครับ ก็ เมื่อกี้
เราก็ให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็ลาเลย
อ่า โอเค
อ่า เนี่ยเราประชุมกันแล้วนะครับว่า สมควรมาดูครับเรื่องนี้
ครับ ถ้าอย่างนั้นมีอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
มันเป็นมูลค่าของมันอะ
เราจะกลับมาเลเซียกันแล้ว
ครับผมลาแล้วครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บบาย สวัสดีครับไปอีกไปแล้ว